ยุทธศาสตร์ที่3เชิงรุกล้านนาสร้างสรรค์ภูมิใจเสนอวันเพ็ญเดือนสิบสองเฮาฉลองวันลอยกระทงตามเปลียนตามโก ระดับตามเพียงตามตรงระดับส,สวัยสว่างดุดดวงดาราน, ang, น้ำเต็มขอบยิ้มฟังปิงเฮาใจยินดีปรีดาหมู hygiene, ่เฮาพร้อมกันทวนนาหมู่เฮาพร้อมกันทวนนาะใจวยมามาลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล ิใจพองแผ่วด้วยบุญนุนนนำมาฟฝนมามวนมารำมาอนมามวนมารำอยู่ดีกินลำกูวันกูคืนอยู่ดีกินลำกูวันกูคืนลอยลยโห้ยอะไรเนี่ยแม่อะไรแขวนอะไรวางอะไรปักอยู่เต็มบ้านเลยก็โคมผางประทีปและตุงยังไงล่ะจ๊ะมันคืออะไรแม่แล้วจะแขวนจะวางจะปักไปทำไมอ่ะ อยากรู้ใช่ไหมล่ะถ้าอยากรู้ก็มาเลยเดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังเองเรียนรู้เรื่องราวลานนาไปกับ CMU Podcast ทำไมวัรลัยกระทงคนเชียงใหม่เขาต้องแขวนโคมสุดผ่านประทีปปักตุงเงินเต็มไปหมดเลยอะครับแม่มันเป็นศิลป,ปะวัฒนธรรมธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณนะจ๊ะเรามาเริ่มจากโคมก่อนเนาะ ลูกเคยเห็นโคมหรือเปล่าแล้วโคมที่ลูกเคยเห็นมันมีกี่แบบจ๊ะอืมที่ผมเคยเห็นก็มีโคมที่เขาแขวนไว้ตามบ้านตามวัดเหมือนของบ้านเราเน,นี่ยครับผมเคยไปดูขบวนในงานวันลอยกระทงผมก็เห็นว่ามีคนแต่งชุดล้านนาแล้วเขาก็ถือโคมด้วยนอกจากนี้เมื่อก่อนผมก็เคยเห็นว่าช่วงลอยกระทงเชียงใหม่ของเราจะมีโคลมลอยลอยอยู่เต็มท้องฟ้าเลยใช่แล้วจ้ะโคมที่เราเห็นตามวัดตามบ,าบ้านต่างๆเขาเรียกว่าโคมแขวน โคมแขวนก็มีหลากหลายประเภทเลยขึ้นอยู่กับรูปทรงและที่มาของโคมเหล่านั้นส่วนที่เราเคยเห็นในขบวนงานวันลอยกระทงเขาก็เรียกว่าโคมถือส่วนที่เราเห็นลอยอยู่เต็มท้องฟ้าอันนั้นเขาก็เรียกว่าโคมลอยยังมีอยู่อีกอันหนึง่งมันคือโคมตั้งที่ตั้งบนผื้นโดยอาจจะเป็นลายพระพุทธประวัติหรือปีนักษัตริย์จ้ะอ๋อใช่แล้วครับโคมตั้งผมก็เคยเห็น และคมเหล่านี้เขามีไว้เพื่ออะไรครับแม่เคยได้อ่านงานวิจัยของดรสุดารัตน์อุทารัตนจากสถาบันวิจัยสังคมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขาเคยบอกไว้ว่าชาวล้านนาสร้างคมขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชาสักการะพระพุทธเจ้าเพื่อบูชาพุทธธรรมคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อระลึกถึงวัฏะสงสารการเวียนว่ายตายเกิดเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความศรัทธาและความสนุกสนานและเพื่อให้ความสว่างและความสวยงามจาก เยี่ยมไปเลยครับนอกจากจะเป็นประโยชน์ให้ความสว่างทําให้เกิดความสวยงามแล้วก็ยังมีกุศโลบายแฝงอู่ด้วยนะครับใช่จ้ะผางประทีปก็มีที่มาคล้ายๆกันนะเป็นการบูชาพระรัตนตรยัยแล้วเรารู้หรือเปล่าว่าการที่เราลอยกระทงกันทุกๆปีเราทำสิ่งเหล่านั้นไปเพื่ออะไรรู้สิครับครูที่โรงเรียนเคยสอนเขาบอกว่าเราลอยกระทงเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าบูชาพระแม่คงคา บูชาบรรพบุรุษและผู้มีพระคุณแล้วก็เป็นการลอยสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตเราด้วยใช่แล้วจ้ะแล้วตุงล่ะคะแม่เขาเอาไว้ทําอะไรชาวล้านนาใช้ตุงเพื่อการประดับตกแต่งแล้วยังใช้ตุงประกอบพิธีกรรมอีกด้วยจะ้ะโดยตุงจะถูกแบ่งเป็นสีประเภทแบบแรกก็คือตุงประดับที่ใช้เพื่อการประดับตกแต่งเพื่อความงามแบบที่สองก็คือตุงที่ใช้ประกอบพิธีงานมงคลเช่นพิธีสืบชะตา แบบที่3ก็คือตุงที่ใช้ประกอบพิธีอวมงคลเช่นงานศพและแบบสุดท้ายก็คือตุงที่ใช้ประกอบการเทศจะซึ่งตุงแต่ละประเภทก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะเจ๋งไปเลยคับแม่แล้วแม่ทำโคมทำตุงเป็นหรือเปล่าครับแน่นอนสิจะ๊ะก็ที่เราเห็นโคมห่างประทีปและตุงทั่วทั้งบ้านเราแม่ก็เป็นคนทำเองทั้นนั้นแหละมันสนุกมากๆเลยนะโห งั้นคราวหน้าแม่สอนผมทําด้วยนะครับได้เลยจ้ะอย่าลืมติดตาม CMU Podcast เรื่องอื่นๆผ่านช่องทาง YouTube, Creative Lana Portal, Spotify และ SoundCloud กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ